ไปค่ะ ฝั่งตรงข้ามเสียงอะไรเนาะ แม่เพียรให้ เขามารีโนเวทบ้านพี่อุ้มเนาะ รีโนเวท ช่างบ้านหลังโตนี่ก็มาแล้ว โอ้โห นี่ฝ่ายหยิบยื่นบ่ นวุฒิจะไปไว้ตรงใดก่อน อันนี้ เว้ยนะใครนะขึ้นไปสงกรานต์บ่ระวังนะลูกนะ
ภาพตะปูเล่น
หื
พอวะ
มีแต่ตะปูบ่
ตะปูนึ่งบ่ครับ
มีแผ่นดีแผ่นบดีน้ำเนาะ แผ่นแข็งแรงก็มี เออระวังระวัง ค่อยๆนะอย่าลงใส่กันนะหน้าเด่นนะ โอ้โหไอเสือร้ายทั้งหลายแหล่คุณนะ <laughs> ย่ามองเห็นเลย โอ้โห โบเบ อือหือ ป่าโบเบเลย ระวังขาจะลงไปนะโว้ย
แม่ก็เอาพื้นแป้นดีๆนะว่างไว้ก่อน
อืม
ว่างเลี้ยงไว้ก่อนนะ เอานี่นะ
เดี๋ยวแล้ว
เลี้ยงไว้เป็นช่วงๆสำหรับยาง
อืม
บอมมีมายังเลย
เพราะว่ามันต้องได้เอาไม้ตัวนี้ออกไง
อืม
ไม่ตัวอะไรวะ
มันต้องได้เอาคือออก
เอาไม้ค้างนี่ ไม้อันนี้ก็ต้องเอาออกคือกันไปแล้ว
ต้องลืมแป้งเลยก่อน
อืม
เดี๋ยว ก็สะดวกไหม
มีกี่คน อยู่ข้างบนสี่ ข้างล่างสามข้างล่างหนึ่ง อืม เบาๆลูกระวังอย่าล่วงลงไปนะ โอ้สงกรานต์ระวังจะถือข้อเด้อ ปลดลงเลยค่ะเจ้าปลดลงเลย ปลดโยนลงมาเลย หืม สปอนเซอร์